จับ
กาบกา
จับเบอร์
เป็ด
เบ
อาบ
อา
น้ำ
น้ำ
ในคลอง
คู
ปลา
ปลา
ก็
โต
จ้อง
โต
แล
เด
ดู
ดูโด
เพราะ
โฮ
ใน
เนใน
คลอง
นี
ในนี้เหรอเอาเหรอในนี้เหรอไม่ใช่ในคลองเหรอ ในคลอง
โฮ
มี
เม
หอย หอย หอยก่อน
มู
หอยก่อน
โคย
ปลา
ปลา
ปู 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 ปู
ปู
เอาหนึ่งด้วยหนึ่ง
นี่
สอง สอง สาม
อา
สี่ สี่แล้วสี่
ที่
แล้วอะไร
ที่
ห้า ห้า ห้าดิ ห้า
ห้า
ห้าแล้วอะไร
ห้า
ห้าแล้วอะไร
โ
โอ้ยห้าแล้วอะไรหก
ห้าหก
อะไรอีก เจ็ด
เจ็ด
แปด
ปีปีปี
เก้า
นูมา
เก้า
เก้า
สิบ เก่งมากเลยตบมือให้คนเก่งหน่อยดิ บาย